สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ ลืมบอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขาขึ้นก่อน น้ำลึกครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับ ข้าวดอกกข15ลมแรงนะครับ ฝนไม่ค่อยจะมี ข้าวหนามาก ข้าวหนามากครับ เราจะชมไปเรื่อยๆจนเกี่ยวเสร็จเลยนะครับ หรือประมาณ 20 นาทีนี่แหละ ข้าวล้มเป็นส่วนใหญ่นะ จะพยายามถ่ายมือนิ่งๆครับ มาดู 68G เกี่ยวข้าวล้มครับ เกี่ยวเสร็จไปขายเลยนะครับ นี่เอารถดำมารอแล้ว ดู นี่เอารถดำมารอแล้ว นี่ เป็น DC 68G นะครับ อ๋อติดคออีกแล้วครับ อ๋อ รู้แล้ว สายพานหย่อนนะครับ พี่ค่อนข้างจะใจร้อนครับ แล้วก็กินต่ำด้วย แล้วข้าวหนาครับทีนี้ ก็เลย ติดคอครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวข้าว ว่าจะไป ยกตู้ 2 นิ้วครับ ให้มันค่อนข้างจะอื้ออึงสักหน่อยครับ เสียงรถ ฟางก็ค่อนข้างจะ เหมือนแหลกๆนิดนึงเนาะ เห็นไหมครับ ค่อนข้างเหมือนแหลกๆนิดนึง ไม่เป็นเส้นดี ก็เลยว่าจะไปยกตู้ขึ้น2 นิ้วครับ นี่ เสือสะดุดตาก็มูเล่นะครับ ดู สีสันแจ่มแมวมาก ข้าวล้มครับใจเย็นๆครับค่อยเป็นค่อยไป แต่ไปเร็วครับแต่พี่ดันเหมือนข้าวตั้งเลย <laughs> ตอนนี้ปากมีเสียงดังนะครับปากเกี่ยวข้าว ดังปึ้งปังปึ้งปังเลย อยากทำให้มันเงียบๆนิ่มๆหาวิธีอยู่ครับแต่ว่าสายพานหย่อนอยู่นะ สายพานตู้นวดนะครับ หย่อนอยู่พัดลมไปส่งไปตู้นวดเป็น2เส้นใหญ่นะครับ ค่อนข้างหย่อนอยู่ แต่ว่าข้าวตั้งคันนี้ไม่มีปัญหานะครับเหลือข้าวล้ม ค่อนข้างจะตัดต่ำครับเพราะว่า นิ้วเกี่ยวมัน สั้นครับก็เลยต้องเอาปากลงต่ำครับ ทำให้กินข้าวเยอะครับ ไงง่องเลยนะพี่น้องนะ ดูครับสูตรพกประแจ ว่าจะถ่ายแบบเดินตามครับแต่ว่ามือไม่นิ่งพอเลย แต่ว่าไม่พันคอนะ แต่รู้สึกว่าโซ่คอ น่าจะหย่อนครับก็เลยเกี่ยวไม่ดีเท่าที่ควร โซ่ลำเลียงข้าวนะครับโซ่ในคอเนี่ยโซ่ลำเลียงข้าวมัน หย่อนครับ นี่เห็นไหมครับนี่ตู้เบา ไม่รู้ว่าเห็นไหม มันก็สะอาดดีนะเห็นไหม ก็สะอาดดีอยู่แต่ว่ามีข้าวลีบครับดูจะเอาให้ดู ข้าวลีบมันก็จะสะบัดไม่ออกครับ ครับข้าวลีบ มันจะสะบัดไม่ออก ดูครับเขารีบเต็มเท้าเลยดูนี่เขารีบนะครับนี่ไม่ใช่ข้าวที่มันเป็นเม็ดเลยนะ มันจะออกมาเลยครับเพราะว่าเปิดพัดลม เล็บดำหน่อยนะครับขออภัยด้วยซ่อมรถแมคโครอยู่นี่นะครับเขารีบ หมดเลยนะ พวกนี้นี่ เขารีบหมดเลยครับไม่มี เมล็ดด้านใน โอ้โหดันเร็วสะใจแบบนี้สายพานคอนี่3เส้นแน่นอนครับไร่หนึ่ง <laughs> โดนไปเรื่อยๆครับ น้ำหนักข้าวดีอยู่นะ นกเยอะมากกบตัวเล็กๆก็เยอะนะ แต่มันไม่พอกินหรอกเอาตัวใหญ่ๆเลยดีกว่าถ้าจะจับ ตัวเล็กๆปล่อยมันปีมีอนาคตใหม่ <laughs> โอ้มูเล่ดูในกล้องสวยๆดูแบบอันนี้ก็สวยครับดูแบบ ตาเปล่าก็สวยแบบไม่ผ่านกล้อง ค่อนข้างจะสวยงามครับ แต่ว่าเริ่มมองๆแล้วเพราะว่ามาหลายงานแล้วครับหลังจากที่ล้างล่าสุดประมาณ 6-7 ไร่แล้วครับ จากที่ล้างล่าสุดนะ นี่เห็นไหมข้าว ตั้งเราก็ดันเต็มที่นะ68มีความเร็วที่ผมว่าพอเหมาะนะ สำหรับดันเร็วข้าวไม่ ออกจากปากครับ ข้าวไม่ข้ามราวโน้มไม่ออกจากปากผมว่าถือว่าผ่านเลยนะครับความเร็วสูงสุดของ68นะครับเกียร์ไฮนะสเตอร์เดิมครับ8ฟัน ถือว่าความเร็วนี่ดันสุดนี่พอเหมาะมากกับการ เกี่ยวข้าวตั้งแบบ ดันสุดนะครับข้าวไม่ล้มนะครับเฮ้ย ข้าวไม่ เขาเรียกว่าข้าวไม่ออกจากปากครับ โอ้โหติดคอแล้วครับ เหตุผลหนึ่งที่ติดคอนะครับเพราะว่า ส่วนพุ่งสั้นครับทำให้ปากลงครับ เดี๋ยวมาเอาไขควงให้พี่แป๊บนึงครับ ไขควงแบน บางที่เขาก็เรียกสกุไรนะ บางที่เขาเรียกไขควง แล้วแต่จะเรียกครับ ดู PTO โอเคครับ เหตุผลที่เราต้อง เอาปากลงต่ำแล้วก็ ข้าวติดคอได้คายคอออกบ่อยๆนะครับ เกิดจากนิ้วนวดสั้น นิ้วหนวดกุ้งอะครับมันสั้นแล้วมันต้องเอาปาก เกี่ยวลงต่ำนะครับตรงใบมีดตัดลงต่ำทำให้มันกิน ต่ำๆครับก็เลยทำให้กินฟางเยอะ เพราะว่านิ้วหนวดกุ้งมันกวักไม่ถึงครับราวโน้มมันกวักเอาข้าวที่ล้มไม่ถึงครับเพราะว่านิ้วมันสั้นเลยทำให้มันกินต่ำครับ กินต่ำพอ ตัดที่บริเวณต่ำๆทีนี้ครับ เห็นไหมครับตัดต่ำๆแบบนี้นี่ พอตัดต่ำๆแบบนี้ปุ๊บมันก็จะทำให้รถ ต้องกินฟางเยอะครับ พอกินฟางเยอะปุ๊บมันเข้าไปก้อนใหญ่ๆปุ๊บ ทำให้ติดที่คอ ก็ทำให้คายคอครับต้องคายคอออกมาแล้วก็ม้วนกลับเข้าไปใหม่ เลย นั่นแหละครับถ้านิ้วสั้นก็เปลี่ยนเถอะนะครับเห็นไหมครับมันกวักต่ำ นี่อะไร เปลี่ยนร่องครับให้มันกวักเร็วขึ้น หมุนไปข้างหน้าบ่ หรือกลับหลัง
ครับ ไป ไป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  เรื่อย เรื่อยเรื่อย
ครับเปลี่ยนร่องใหม่ครับให้ราวโน้มกวักเร็วขึ้นครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกคลิปดีกว่าครับ เปลี่ยน นี่แล้วจะเป็นยังไง